ว่าด้วยอิทัปปัจจยตาสมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายกายนี้ไม่ใช่ของพวกเธอทั้งไม่ใช่ของคนอื่น ภิกษุทั้งหลายกายนี้กรรมเก่าควบคุมไว้ จิตประมวลไว้ พึงเห็นว่าเป็นที่ตั้งแห่งเวทนา ภิกษุทั้งหลายพระอริยสาวกผู้ได้เรียนรู้แล้ว ย่อมมนสิการปฏิจจสมุปบาทอย่างดี โดยแยบคายในกายนั้นว่า เพราะเหตุนี้เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับไป สิ่งนี้จึงดับไป คือเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนั้น มีได้ด้วยประการอย่างนี้ เพราะอวิชชาสำรอกดับไปไม่เหลือสังขารจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการอย่างนี้ รวมความว่า กิเลสเครื่องกังวลว่า สิ่งนี้ของเรา หรือสิ่งนี้ของคนอื่นย่อมไม่มีแก่ผู้ใดอย่างนี้บ้าง สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า โมคราชเธอจงพิจารณาเห็นโลกโดยความว่างเปล่า เป็นผู้มีสติทุกเมื่อ พึงถอนความตามเห็นว่ามีตัวตนเสีย เป็นผู้ข้ามมัจจุราชเสียได้ ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลพิจารณาโลกอยู่อย่างนี้มัจจุราชจึงไม่เห็น รวมความว่ากิเลสเครื่องกังวลว่า สิ่งนี้ของเราหรือสิ่งนี้ของคนอื่น ย่อมไม่มีแก่ผู้ใด อย่างนี้บ้าง สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่าสิ่งใดไม่ใช่ของพวกเธอ เธอทั้งหลายจงละสิ่งนั้นเสียเถิด รูปที่พวกเธอละได้แล้วนั้นแลจะมีเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ตลอดกาลนาน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่ของพวกเธอ พวกเธอทั้งหลายจงละวิญญาณนั้นเสียเถิด วิญญาณที่พวกเธอละได้แล้วนั้นแล จะมีเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลายพวกเธอเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คนพึงเอาหญ้า กิ่งไม้ใบไม้ที่มีอยู่ในเชตวันวิหารนี้ไปเผา หรือจัดการไปตามรูปเรื่อง พวกเธอจะพึงมีความคิดอย่างนี้บ้างไหมว่า คนย่อมพาพวกเราไปเผาหรือจัดการไปตามรูปเรื่อง ความดำริเช่นนั้นไม่มีเลยพระเจ้าค่ะ ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร เพราะนั่นไม่ใช่ตน หรือของเนื่องด้วยตนของพวกข้าพระองค์เลยพระเจ้าข้า อย่างเดียวกันนั้นแลภิกษุทั้งหลายสิ่งใดไม่ใช่ของพวกเธอ เธอทั้งหลายจงละสิ่งนั้นเสีย สิ่งที่พวกเธอละได้แล้วนั้นจะมีเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลายอะไรเล่าไม่ใช่ของพวกเธอ ภิกษุทั้งหลายรูปไม่ใช่ของพวกเธอ เธอทั้งหลายจงละรูปนั้นเสียเถิด รูปที่พวกเธอละได้แล้วจะมีเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขตลอดกาลนาน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมิใช่ของพวกเธอ เธอทั้งหลายจงละวิญญาณนั้นเสียเถิด วิญญาณที่พวกเธอละได้แล้วจะมีประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ตลอดกาลนาน รวมความว่ากิเลสเครื่องกังวลว่าสิ่งนี้ของเรา หรือสิ่งนี้ของคนอื่น ย่อมไม่มีแก่ผู้ใด อย่างนี้บ้างสมจริงดังภาษิตนี้ว่า คามณีภัยย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้มองเห็น ความเกิดขึ้นแห่งธรรมล้วนๆ และความสืบต่อแห่งสังขารล้วนๆตามเป็นจริง เมื่อใดบุคคลมองเห็นขันธโลกว่า เสมอด้วยหญ้าและท่อนไม้ ด้วยปัญญา เมื่อนั้นเขาย่อมไม่ปรารถนาอะไรอื่นนอกจากความไม่มีปฏิสนธิ รวมความว่ากิเลสเครื่องกังวลว่าสิ่งนี้ของเรา หรือสิ่งนี้ของคนอื่น ย่อมไม่มีแก่ผู้ใดอย่างนี้บ้าง นางวชิราภิกษุณีได้กล่าวคำนี้กับมารผู้ชั่วช้าว่า มารเอ๋ยทิฏฐิของเจ้าเชื่อใครหนอว่าเป็นสัตว์ ร่างกายที่เป็นกองแห่งสังขารล้วนๆนี้บัณฑิตจะเรียกว่าสัตว์ไม่ได้เลย เมื่อขันธ์ทั้งหลายมีอยู่สมมุติว่าสัตว์ก็มีได้ เหมือนเสียงพูดว่ารถย่อมมีได้เพราะการคุมกันแห่งส่วนประกอบ อันหนึ่งทุกเท่านั้นเกิดขึ้นทุกเท่านั้นดำรงอยู่และแปรผันไป นอกจากทุกข์ไม่มีสิ่งอื่นเกิดขึ้น นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรอื่นดับไปเลย รวมความว่ากิเลสเครื่องกังวลว่าสิ่งนี้ของเรา หรือสิ่งนี้ของคนอื่นย่อมไม่มีแก่ผู้ใดอย่างนี้บ้าง สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้เองแล ภิกษุค้นหารูปตลอดคติแห่งรูปที่มีอยู่ ค้นหาเวทนาสัญญาสังขารค้นหาวิญญาณ ตลอดคติแห่งวิญญาณที่มีอยู่ เมื่อภิกษุนั้นค้นหารูปตลอดคติแห่งรูป ค้นหาเวทนา สัญญาสังขาร ค้นหาวิญญาณตลอดคติแห่งวิญญาณที่มีอยู่ ความถือว่าเราของเรา เรามีเรา ของภิกษุนั้นไม่มีเลย รวมความว่า กิเลสเครื่องกังวลว่าสิ่งนี้ของเรา หรือสิ่งนี้ของคนอื่นย่อมไม่มีแก่ผู้ใดอย่างนี้บ้าง